อ๋อ
รถมันเชิงกินน้ำมัน
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราก็ อยู่กับช่องเอซังนะครับฝากติดตามด้วยนะครับนี้เป็นรถ อยู่แถวปากช่องนะครับ ก็พอดี พี่เขาบอกว่า รถน่าจะกินน้ำมันนะ แต่มาดูแบบเบื้องต้นแล้วก็เหมือนปกติดีนะ เทอร์โบอะไรก็ทำงานปกติดีอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ยังยังยังไม่รู้นะครับ โอ้รถก็สวยใช้ได้เลยนะ เป็น J O แปด E นะครับ ยางใหญ่ ยางเก้า กระทะชุบด้วย โอ้ เป็นชุดถังลมเหมือนซีรีส์เจ็ดร้อยเลยนะ นะ มีลูกล่างว่ะอ๋อไม่มี ควันอะไรก็ไม่มีเลยนะ แต่ตอนนั้นพี่เขาบอกว่าจูนมาแล้วแบบ ควันขาวเลยอะ ควันแบบเหมือนแบบยังไงอะ ออกมารถขายไก่อะ แต่นี่น่าจะปกติดีนะ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เป็นรถวิ่งน่าจะวิ่งหินนะ ยางใหญ่ โอ้สวยใช้ได้เลยนะครับ แหมแต่ก่อนนี่ยังสายต่อพ่วงนะเนี่ย ลากพ่วงเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวถามพี่เขาก่อน แต่ก่อนลากพ่วงป่ะพี่ แต่ก่อนลาก
ครับ
อ้าวแล้วตอนลากกินไหม
ตอนตอนนี้ผมยังไม่ได้ลองลากเลยครับตอนนี้ลูกยังไม่เสร็จครับ
อ๋อลูกยังไม่เสร็จ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ก็จะลองลากดู
ใช่ครับ ก็เลย เนี่ยครับอยากอยากให้เรทมันขยับขึ้นมาหน่อยกลัวแบบลากกลัวมันจะยิ่งต่ำลงไปเรื่อยแล้วมันไม่มันไม่คุ้มทุนที่จะลากครับ
ผมว่าไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะดูเบื้องต้นแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวลองลากดูก่อนก็ได้พี่
ครับผม ตัวนี้ถ้าเราแต่งแต่งพวกเฟืองท้ายหานี่ให้รอบมัน ได้กับเกียร์นี่มันก็จะประหยัดลงนะ
แต่ถ้ามันเป็นของเดิมมันหมดอ่ะ
ครับ
มันจะตรงของมันอยู่แล้วครับ
ครับ
ถ้าเป็นของเดิมมันหมดอ่ะนะ อันนี้เอารถมาจากที่ไหน
รถ นี้ผมไปต่อที่สุพรรณครับซื้อมาจากบ้านไร่ฝั่งเพลง
ต่อมาที่สุพรรณ
ซื้อหัวคัสซีมาแล้วไปต่ออู่แก้วเจริญครับ ทางเข้าบึงฉวากครับ
ต่อก็สวยอยู่นะ
ก็ ก็รู้จักกับพี่ที่นั่นครับเขาก็คัดพวกเด็กพวกอะไรให้ก็ดูแลดีครับ
ครับ
ก็มีมันจะมีงานกลับไปแก้อยู่ครับ แก้แก้ฝาท้ายไล่ให้มันเบาลง ครับ ไว้ขัดสี
อันนี้วิ่งงานอะไรอ่ะ
ครับ
วิ่งงานอะไร
ผมพี่ชายเปิดบ่อดินสามสิบไร่อยู่ข้างในครับแล้วก็วิ่งพวกดินพวกหินทั่วไปครับ
อ๋อ นี่พี่เดี๋ยวผมจะบอก
ครับ
เออ พี่ได้กดดูเรทน้ำมันที่หน้าปัดป่ะ
ยังเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกวิธีกดพี่ขึ้นฝั่งนู้นเลย สมมติปกตินะเดี๋ยวนะเราดับเครื่องก่อน
ครับผม
เนี่ย พอสตาร์ทใหม่เนาะ
ครับ
มันจะเป็นหน้าปกติของมันแบบนี้เนาะ
ครับผม
แล้วกดตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย กด
ครับ
หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง
ครับ
สี่ครั้ง ห้าครั้งหก เจ็ด กดให้มันขึ้นหน้านี้ก่อนนะเนี่ยตัวเลขเสร็จหน้าตัวเลขเสร็จ
ครับ ครับ
พอหน้าตัวเลขแล้วก็หน้าเนี้ย
ครับผม
เลขหนึ่งเนี่ยแล้วกดอีกทีหนึ่ง ตัวเนี้ยมันจะเป็นหน้าน้ำมัน พอเรากดขึ้นตัวนี้เสร็จเราก็เลื่อนขึ้นทีหนึ่งเลื่อนขึ้นเนี่ยเนี่ย
ครับผม
เนี่ยเห็นไหมเรายังไม่ได้วิ่ง
ครับ
กดขึ้นอีกที กดกดสามทีอ่ะมันจะเป็นตัวน้ำมัน
ครับ
แล้วก็กดอีกทีมันก็จะเป็นหน้านี้ เนี่ย แล้วก็กดอีกทีมันจะเป็นหน้าแบบตัวเลขมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลง
ครับผม
แล้วกดอีกทีหนึ่ง มันจะเป็น แบบวิ่งห้าสิบกิโลหรืออะไรนี่แหละแต่เรากดอีกทีหนึ่งให้เป็นตัวเนี้ย
ครับผม ครับ
ทีนี้มันก็จะวนถ้าเราดันขึ้นมันก็จะวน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  ทีนี้ดันอีกทีนึงมันก็จะวนอย่างเงี้ย มาหน้านี้เหมือนเดิมเลยนะ
ครับผม ครับผม
แต่ตอนที่แรกเรากด ตอนที่แรกมันอยู่หน้าอื่นใช่ป่ะ
ครับผม
เราก็กดมาเรื่อยๆกดมาเรื่อยๆจนเป็นวันที่ก่อน
ครับผม
พอวันที่เสร็จ เราจำตรงเนี้ยเราจำตรงวันที่เสร็จแล้วก็กดอีกทีหนึ่งมันจะเป็นเลขหนึ่งพอเป็นเลขหนึ่งแล้วกดอีกทีหนึ่งมันจะเป็นตัวนี้เลย
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
พอเป็นตัวนี้เราก็เลื่อนขึ้น หนึ่งสอง ครั้งที่สามเนี่ยพี่วิ่งดูแล้วก็พี่จะรู้ตรงเนี้ย
ครับผม
พี่ลองเอาตรงนี้ดูก่อนคร่าวๆ
ครับผม
ถ้าตรงนี้ ขึ้นน่าจะ สี่ห้าอะไรปกติแล้วก็ น่าจะโอเคแล้วรถอ่ะ
ครับผม ครับพี่
โอ้พี่ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมผม ผมก็ไม่รู้อย่างว่าแหละพี่ มันไม่รู้ว่ามันจะเกิดแรงช่างหรือว่ายังไง ผมก็ติด
พี่ลองวิ่งดูก่อน
ครับผมก็ติดตามคลิปที่ว่า ทำเลทได้ผมก็เลยติดต่อครับเพราะว่า
เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองอันนี้ผมกดค้างไว้ให้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวพี่ลองวิ่งดูก่อน
เมื่อวานนี้ผมอัดน้ำมันไปสองพันเต็มถัง
ครับ
มาในโม่ ผมวิ่งมา
อันนี้ไฟมันโปรเจคเตอร์ตัวใหม่เลยนะเนี่ย
ตอนนี้น่าจะเป็นตัวเดียวของพี่ดินด่วน
ใช่ใช่ใช่ ซื้อมาเท่าไหร่ครับคันนี้
ซื้อหัวคัสซีมาแปดแสนแปดแสนห้า
อ๋อ หัวกะซีแปดแสนห้า
แล้วก็ไปต่อกระบะด้วยตกเป็นล้านห้าหมื่นประมาณล้านห้าหมื่น
อ๋อล้านห้าหมื่น
พร้อม
รวมทะเบียนเรียบร้อย
รวม เนี่ยมาโอนเองครับเนี่ยเรียบร้อย
ครับแค่นี้นะครับคลิปนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ
แรกว่าจะว่าไอ้เรื่องไซเล็ก แต่เอามาจูงพ่วงโซนนี้มันยางแปดมันไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ อันนี้วิ่งหินวิ่งทรายอย่างเดียว
ใช่ครับ เพราะว่าแถวนี้บ่อดินถ้าลงบ่อดินยางแปดจะ
มันบรรทุกได้กี่ตันครับเนี่ย
แม่ลูกเห็นเขาว่าสามสิบเจ็ดครับ
ไม่ไอเฉพาะตัวนี้ตัวเดียว
แต่ เฉพาะ เฉพาะใช่ไหมครับ
ครับ
เนื้ออยู่แปดตันครับพอรวมเป็นเจ็ดตัน
อ๋อแปดตัน พี่จะเปลี่ยนกล่องโซล่าบ้างป่ะ
เพิ่งใส่น้ำมันเครื่องไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ไม่ กล่องโซล่าตัวบนอ่ะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลย
อ๋อเปลี่ยน โอเคโอเค เดี๋ยวลองวิ่งดูก่อน
ได้ครับพี่
ถ้ามันมีปัญหาจริงๆเราค่อยเราค่อยว่ากัน
ครับผม
สวยอยู่ครับสวยอยู่ แปด อี เกียร์หก speed ยางเก้ากระทะชุบด้วย โอ้ท่อตัวเอสครับ เนี่ยผมชอบชุดถังลมชุดนี้นะ ชุดนี้ชุดเดียวกับซีรีส์เจ็ดร้อยเลยนะเนี่ย โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ